รัฐบาลอนุทินมาแล้ว ตอนนี้แถลงนโยบายต่อสภาแล้วเดินหน้าทะลุ่มทะลุยแล้ว พี่คึกยังเห็นอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่สี่เดือน ไม่ถึงสี่เดือน ยังเห็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
ผมยังยืนยันว่าอายุของรัฐบาลนี้ยังไม่ถึงสี่เดือน ผมเห็นปรากฏการณ์จากการอภิปรายนโยบายในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ ที่ผ่านมา
เออ เป็นไปตามที่พี่คึกคาดไว้จริง ๆ ว่าโอ้โหซัดกันหนักแน่นอน เออ
เออเราก็เห็นนี่พรรคเพื่อไทย ซึ่งเราเรียกว่าพรรคฝ่ายแค้นเนี่ย แสดงบทบาทอารมณ์แค้นอย่างเต็มที่ไงมีการอภิปรายแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเยาะเย้ยถากถางตั้งฉายาสารพัดเออแล้วก็ลำเลิกบุญคุณแล้วก็ทวงสัญญาคือเหมือนกับว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจย่อมย่อมเออซึ่งผมคิดว่านี่คือเป็นการกลุยทางไปสู่ญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เราเห็นท่าทีของหมอชลน่านอ่าคุณสุทินและอีกหลายคนเหมือนกับว่าเปิดประเด็นหรือโหมโรงอ่าว่าให้กระแสสังคมมันขานรับและก็ปั่นกันต่อเพื่อให้ถึงเวลาที่จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วถ้าดูคำประกาศของคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็บอกชัดป้ายหน้าเจอกันแน่ next station coming soon คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างไรก็มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจส่วนที่สองพรรคประชาชนอันนี้ที่เขาเรียกกันว่าพรรคฝ่ายค้ำก็พยายามแสดงบทบาทให้สังคมเห็นว่าเฮ้ยกูไม่ใช่ฝ่ายค้ำนะเว้ยกูฝ่ายค้านแล้วก็ค้านจริงๆค้านหลักค้านตัวค้านจริงๆเพราะเราก็จะเห็นบทบาทของการอภิปรายเต็มที่เออไม่ว่าคุณรังสิมันต์โรมอ่าคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรคุณสิริกัญญาอ่าหรือคุณลิซ่าอ่าคุณลิซ่านะครับหลายคนคุณหมอวาโยอ่าอัศวะรุ่งเรืองทุกคนก็ปล่อยเต็มที่เมื่อปล่อยเต็มที่แบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาเปิดประเด็นอยู่สองสามประเด็นที่จะเป็นเหยื่อนะครับที่จะเป็นเหยื่อแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเชื้อไฟเชื้อไฟในการอภิปรายไม่ไว้วางใจประเด็นที่เห็นได้ชัดก็คือประเด็น เรื่องวัวสว กับประเด็นที่ดินเขากระโดง อันนี้เปิดตัวละครเปิดแผลชัดๆจนสวทนไม่ไหวลุกขึ้นจะมาท้าต่อยอ่ะไอไปพบกันข้างนอกอ่ะ เออเอาเต็มที่เลยอ่ะนะครับ อันนี้แสดงว่า ว่า ฝ่ายค้านก็จับตามองว่ามีการแทรกแซง นะครับมีการแทรกแซงสองคดีนี้หรือไม่ แล้วเราก็เห็นว่าแม้ว่าคุณอนุทินจะประกาศว่าไม่ยุ่งเกี่ยวไม่แทรกแซง แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็เห็นภาพว่าเอาจริง ถ้าไม่แทรกแซง นะไม่มาควบคุมสองคดีนี้เนี่ยคงไม่ตั้งคนใน connection บุรีรัมย์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงยุติธรรมหรอก แล้วเมื่อวานก็เห็นได้ชัดเพิ่มความชัดเจนขึ้นมาอีก แต่งตั้งคุณสุภชัยใจสมุทรเป็นโฆษก คือหมายความไว้ชนไว้อภิปรายไว้แก้ต่างเต็มที่ไง คือรัฐมนตรีว่าการมันอาจจะ กระดูกยังไม่แข็งพอไงข้าการประจำฮะ ก็ต้องเอาการเมืองเข้ามามา มาประกบ ซึ่งคุณ สุภชัยใจสมุทรเนี่ยมันดีกรีมันต้องรัฐมนตรีช่วยแล้ว ไม่ใช่โฆษกกระทรวง แต่ว่า มาให้เห็นคือหมายความว่าเอาคุณสุภชัยเนี่ย มาทำงานด้วย มาทำงานแล้วก็มาประกบคู่เดินคู่กันนี่แสดงว่า มีการเอาจริงในเรื่องนี้แล้วยิ่ง ตอนนี้เนี่ย กกต.ทำเอกสารหลุดมาจนคุณสุภชัยออกมาทวงถามให้สอบที่มาอยู่เนี่ย อันนี้เนี่ยผมคิดว่ามีการแตะแน่สองคดีนี้นะแตะแน่ เพราะฉะนั้นก็เป็นหนทางที่จะนำไปสู่อภิปรายไม่ไว้วางใจได้อันนี้เรื่องสองคดี เรื่องที่สาม ก็คือเรื่องคดีเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติ ของรัฐมนตรี มีการวิพากษ์วิจารณ์ ตั้งแต่พรรคเพื่อไทย จนมาถึงพรรคประชาชน พรรคประชาชนเนี่ยชัดนะ การอภิปรายเรื่องเบนจามินเนี่ยนะ คุณเบนจามินเกี่ยวข้องกับร้อยเอกธรรมนัสเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณ นะครับแล้วก็เปิดเป็นฉากฉากขึ้นมาแล้วก็มุ่งเน้นเต็มที่นะครับในที่ประชุมผู้กองธรรมนัสไม่ได้ออกมาแก้ต่างอะไรเลยนะ ผิดกับกรณีของอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะ อภิปรายปั๊บนั่งลงปั๊บร้อยเอกธรรมนัสโต้เต็มที่อ่าซัดเต็มที่ซัดกลับเปิดโปงสารพัด แต่กรณีของ เบนจามิน สองคนอภิปรายใช้เวลายาวพอสมควร ถ้าหากว่าผู้กองธรรมนัสจะอภิจะออกมาชี้แจงเนี่ยชี้แจงได้ ชี้แจงได้พูดได้เมื่อคนเหล่านี้พูดเรื่องนี้ในสภาคนที่ถูกพาดพิงและอยู่ในสภาควรจะออกมาชี้แจงในสภา แต่ว่าล่าสุดเราเห็นเมื่อวานเอง ผู้กองธรรมนัสออกมาขู่จะฟ้องปิดปาก เอ่อมาขู่อยู่ข้างนอกอ่าแต่ว่าตอนชี้แจงในสภาเนี่ยไม่ชี้แจง ผมคิดว่าสามเรื่องนี้เรื่องหลัก ที่จะนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ ไม่นับ กรณี จากวันที่หนึ่ง ตุลาคมที่นายกอนุทินบอกให้นับเป็นวันแรกนับถอยหลังไปหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ย นับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมไปถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมานอกเหนือจากสามเรื่องนี้ ก็จะเป็นประเด็นขึ้นมาอีก ไม่ว่าเรื่อง ชายแดนไทยกัมพูชา มีอะไรแพลมออกมามีผลประโยชน์อะไรออกมามีรับลมคมในอะไรออกมาก็จะเป็นประเด็นเสริม รวมไปถึง ปัญหาเศรษฐกิจ ถ้าพลาดขึ้นมา แจกคนละครึ่งมีปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ หรือโครงการต่างๆหรือเกิดข้าวยากหมากแพงขึ้นมาโดยเร่งด่วนก็เป็นประเด็นเสริมทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะเกิดขึ้น ถ้าถามว่าเอ๊ะ แหมเขาเป็นรัฐบาลแค่เดือนสองเดือนเนี่ยคุณจะอภิปรายแล้วเชียวหรือ พรรคเพื่อไทยก็บอกไง ก็วันที่พรรคภูมิใจไทย หลุดออกมาเป็นฝ่ายค้านพรรคภูมิใจไทยยังประกาศเลยว่าจะเปิดสภาปั๊บจะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลทันทีในตอนนั้น ทั้งที่พรรคประชาชนยังไม่พร้อมบอกว่าเก็บไว้ก่อนเพราะมันเป็นเครื่องมือเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียของอ่าคุณยังอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ยังไม่ให้โอกาส พรรคเพื่อไทยในตอนนั้นเลยคุณออกมาปั๊บคุณจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะฉะนั้นรอบนี้คุณเป็นรัฐบาล นะพรรคเพื่อไทยก็ สามารถยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ในทันที คราวนี้เนี่ย ถ้าหากว่าจะดูการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจผมคิดว่าในสมัยประชุมนี้ที่จะปิดสิ้นเดือนนี้เนี่ยนะ ก็คงจะไม่ยื่นละ คงจะยื่นไม่ทัน แต่ว่าสภาชุดนี้เมื่อปิดปลายปลายเดือนนี้ก็จะไปเปิดราวกลางเดือนธันวาคม เมื่อเปิดกลางเดือนธันวาคมเวลาก็จะเหลืออยู่ประมาณสักเดือนหนึ่ง มาสามเดือนเนี่ย เพราะพอสามเดือนหรือสองเดือนกว่าๆเนี่ย ระหว่างปิดสมัยประชุม พรรคฝ่ายค้านก็เริ่ม ทำญัตติ ล่าชื่อเพื่อยื่นญัตติหนึ่งในห้าประมาณหนึ่งร้อยคน หนึ่งร้อยคนนี้นะพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยสามารถยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยตัวของพรรคเหล่านั้นเองได้ไม่จำเป็นต้องขอเสียงจากใครนะเขามีเสียงพออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะมีการล่า รายชื่อเพื่อทำญัตติแล้วก็สุดท้าย พอเปิดประชุมสภาปั๊บก็ยื่น อ่าคราวนี้เนี่ยตามรัฐธรรมนูญเมื่อยื่นแล้วเนี่ยนายก เมื่อประธานบรรจุ วาระการประชุมแล้วนายกไม่สามารถจะยุบสภาได้ นะครับไม่สามารถจะยุบสภาได้เพราะฉะนั้นทางออกก็คือว่าคุณอนุทิน ก็จะต้อง ยุบสภาก่อนที่จะยื่นญัตติ เพื่อไม่ให้ ตัวเองเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ถูกคว่ำ กลางสภา อ่าคราวนี้ถ้าหากว่าพรรคประชาชน พรรคเพื่อไทยยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ พรรคประชาชนจะอยู่ได้ยังไง อาจจะยื่นด้วย ถ้ามีการอภิปรายก็ต้องโหวตให้ อ่าไม่งั้นก็จะถูกประณามว่าเป็นฝ่ายค้าน แล้วถ้าเมื่อสองพรรคนี้จับมือกันเนี่ยนะ ร้อยสี่สิบสาม ร้อยสี่สิบจับมือกันเนี่ย รัฐบาลอนุทินมันจะเหลือเหรอ รัฐบาลอนุทินก็ชิงยุบสภาเสียก่อน ผมก็เลยบอกว่า สี่เดือนเนี่ยอยู่ไม่ถึง สองหรือสามเดือนเท่านั้น เราเห็นตั้งแต่คุณอนุทินเข้าไปทำเนียบรัฐบาล ไปอุ้มองค์นรสิงห์จำลองมา ตามคำแนะนำของ อาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณ ปกติองค์นรสิงห์เนี่ยตั้งอยู่บนโต๊ะตัวเดียวตอนนี้ซ้อนสองโต๊ะ เพื่อจะให้เป็นสองสมัย อ่าเป็นสมัยนี้แล้วสมัยหน้าสองสมัยอ่าแต่ผมเกรงว่าจะเป็นได้แค่สองเดือน <laughs> อาจจะเป็นได้แค่สองเดือนหรือเปล่าเออเก้าอี้สองตัวที่มาซ้อนกันเนี่ยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าเปิดสภาเมื่อไหร่เนี่ย คุณอนุทินยุบเมื่อนั้น ถ้าคุณอนุทินไม่ยุบนะ ปล่อยให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ และถ้าถูกคว่ำนะ ต้องเลือกนายกใหม่นะ พรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่แคร์ไง เพราะเขามีคุณชัยเกษมอีกคนหนึ่ง พรรคประชาชนเนี่ยไม่มีตัวแล้วหมดแล้วหมดตัวเลือกแล้ว สุดท้ายพรรคประชาชนก็ต้องคว่ำ เมื่อสองพรรคฝ่ายค้านที่มีเสียงสองร้อยแปดสิบกว่าเนี่ยคว่ำเนี่ยคุณอนุทินจะอยู่เหรอจะอยู่ได้หรือผมเลยยืนยันกับคุณพัชระอีกครั้งหนึ่งว่าผมเชื่อว่ายังไงไม่เกิน สี่เดือนครับ
และก็ยิ่งมาขีดเส้นใต้นี่อีก ไม่น่าจะเกินปีใหม่ด้วย ว่างั้นเถอะ
ใช่ เปิดสภาปั๊บเนี่ย
<chuckles>
ยื่นเมื่อไหร่นะขยับเมื่อไหร่ยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้เมื่อไหร่เนี่ย ผมก็เชื่อว่ายุบทันที ไม่รอ เพราะอะไรเพราะตอนนี้กระแสสังคม ระหว่างนี้เนี่ยนะมันจะมีกระแสสังคมกดดันด้วย ถ้าคุณพัชระไปดูโพลตั้งแต่รอบแรกที่นิด้าทำโพล คนเกินครึ่ง บอกว่าเห็นด้วยกับยุบสภาทันที ไม่ต้องรอสี่เดือน นี่ขนาดว่ารัฐบาลยังไม่ได้ดำเนินการยังไม่ได้บริหารประเทศนะ พอยิ่งบริหารประเทศจะมีประเด็นปัญหาโน่นประเด็นปัญหานี่จะมีกระแสเรื่องนั้นเรื่องนี้อารมณ์สังคมกดดัน สุดท้ายคนบอกไหนไหนคุณจะยุบอยู่แล้วร้อยสี่เดือนทำไมอ่ะก็ยุบไปดิ ก็กดดัน ให้ยุบไง